สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะแอดก็จะมาแปลคำบรรยายของผู้บรรยายภาษาอังกฤษนะคะในแมตช์ที่ Orlando Valkyrie ของ Pornpun นั้นลงสนามพบกับทางด้าน San Diego Mojo เมื่อวานนี้ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ย Pornpun ของเราก็บัญชาการเกมรุกช่วยทีมนั้นคว้าชัยชนะเหนือทางด้านโมโจมาได้ 3-1 เซต ด้วยสกอร์ 26-24 25-16 23-25 และ 25-21 คว้าชัยชนะ 2 นัดติดค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังนะคะแอดขอคนละ 1 ไลค์ด้วยนะคะเพื่อสนับสนุนแอดเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนกดไลค์เยอะๆเนี่ย AI มันจะได้ดันคลิปนะคะ ช่วย support แอดหน่อยนะคะทุกคน ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ขอคนละ 1 ไลค์เท่านั้นค่ะ คลิปนี้แอดขอสัก 2,000 ไลค์ได้ไหมเนาะช่วย support หน่อยนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ในแบบนี้นะคะ และยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ย ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย แต่ก่อนอื่นแอดต้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าการแปลของแอดในคลิปนี้เนี่ย จะเป็นการแปลแบบคร่าวๆ ไม่ได้แปลแบบเป๊ะๆทุกคำทุกประโยคนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดเนี่ย ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ช็อตแรกกันเลย ซึ่งจะเป็นช็อตในเซตแรกนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยออร์แลนโดตามหลังอยู่ 6-9 ค่ะ นี่เลยนะคะแมดดักรับบอลแรกได้สวย Pornpun ก็ยัดให้นาตาลี แต่ว่าเขายังเหนียวเขายังรองไว้ได้เนี่ยแล้วเขาก็หยอดมาลูกนี้เวนไวเดอร์ขุดได้แล้วบอลก็จ่าย3 เมตรกลางให้แมดดักโถมเข้าไปตีทั้งตัวเลย นี่เลยนะคะลูกนี้ โอ้โหเรียกได้ว่าแมดดักคือแบบลอยมาเลยนะคะ ตีลงไปอย่างสวยงามค่ะ หนักมากนะคะลูกนี้ ซึ่งช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าแมดดักปล่อยพลังตบจากด้านหลังเต็มแรงและทำแต้มได้สำเร็จ แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดเสริมนะคะว่า ชอบมากกับการจ่ายบอลของชมพู่ โดยเฉพาะจังหวะที่ทีมเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ชมพู่ตัดสินใจได้เร็วมาก แล้วเลือกส่งบอลให้แมดดักขึ้นเล่นลูกหนักเต็มแรง เป็นการเซตที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เพราะแนวรับฝั่งตรงข้ามยังตั้งตัวไม่ทัน และชมพู่ก็เลือกจังหวะกับตำแหน่งได้พอดีเลย ก็เรียกได้ว่าช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายก็ชม Pornpun ใหญ่เลยนะคะ และเราก็เห็นด้วยมากๆเลยนะว่าจังหวะนี้เนี่ยคือ Pornpun แบบตัดสินใจได้เร็วมาก และก็เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมากๆเลย คือไหวพริบดีคิดเร็วทำเร็วนะคะ พอบอลเข้ามือปุ๊บเนี่ยอ่านเกมขาดเลย รีบจ่ายให้แมนดักทันทีในขณะที่แนวรับฝั่งตรงข้ามนั้นยังไม่ทันตั้งตัว ก็เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมากๆ คือจริงๆเซตเตอร์เนี่ยเวลาที่อยู่ในสนาม เขาจะมีแผนอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยค่ะ คิดตลอดเลยว่าจะเล่นยังไง แล้วชมพู่เนี่ยเป็นเซตเตอร์ที่มีจินตนาการดีมาก วางแผนเก่ง อ่านเกมขาด เลยทำให้เกมรุกนั้นออกมาลื่นแบบนี้เลย มาต่อกันที่ช็อตต่อไปนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโมโจตามหลังออร์แลนโดอยู่ 1 แต้มนะคะ 12-13 ค่ะ โดยช็อตนี้นะคะเวนไวรับบอลแรกเกือบล้น Pornpun ก็เลยแบบผลักไปตามน้ำนะ แต่ว่าเขายังเหนียวเขาก็เคาะข้ามกลับมาเนี่ย Pornpun ก็จ่ายให้ทางด้านแมดดักอีกครั้งหนึ่งและลูกนี้ค่ะ แมดดักก็ตีเปิดนะคะบอล touch block ออกไป โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า จังหวะนี้บอลมันเสียจังหวะไปแล้ว แต่ลองดูวิถีบอลกับองศาการเซตสิ เซตนั้นถูกจัดการได้อย่างสวยงามและลงตัวสุดๆ แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดเสริมนะคะว่า ใช่เลย ชมพู่สามารถเปลี่ยนจังหวะที่เกมเสียจังหวะไปแล้ว ให้กลับมาได้ไวมาก ดึงเกมกลับมาไวมาก ด้วยตำแหน่งการเซตของเธอ แต่สิ่งที่อยากให้โฟกัสจริงๆ คือแมดดัก ในจังหวะที่เกมเสียจังหวะไปนั้น เธอสามารถสร้างจังหวะขึ้นมา และเปลี่ยนมันให้เป็นแต้มได้ นี่คือสิ่งที่แมดดักพัฒนามาตลอดใน 2 ฤดูกาลแรกของเธอในลีก และตอนนี้มันกำลังฉายแววออกมาอย่างชัดเจนในฤดูกาลที่ 3 ของเธอ คือจังหวะนี้เนี่ยเกมมันหลุดไปแล้วนะ เห็นไหม คือจังหวะเซตของ Pornpun คือแบบเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะงอตัวเซตอะแบบใส่ทั้งตัว คือพยายามที่จะเซตที่จะดันบอลไปให้ถึงแมดดักให้ได้อะเรียกได้ว่าเป็นการดึงเกมกลับมาได้ไวมากของ Pornpun และแมดดักก็ไม่ทำให้ Pornpun ผิดหวังเลยนะคะ ตี touch block ทำคะแนนได้อย่างสวยงาม ต่อไปนะคะมาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยทางโมโจขึ้นนำออร์แลนโดอยู่ 2 คะแนนนะคะ 22-20 ค่ะ โดยช็อตนี้นะคะแวนไวคือรับบอลแรกสวยมาก Pornpun ก็ไหลให้แคสบราวน์ซัดเต็มข้อเลยลูกนี้คือ perfect มากๆนะคะเป็น play ที่แบบ perfect สุดๆแคสบราวน์ได้ซัดเต็มข้อเลย กดฝังเลยนะคะลูกนี้ โดยช็อตนี้นะคะผู้บรรยายพูดว่า มอนเซเลสเสิร์ฟไปที่แวนเดไวแล้วจ่ายให้บราวน์ขึ้นสไลด์เป็นการเล่นที่เรียบง่าย เป็นขั้นตอนไม่เสียเวลา และได้แต้ม side out แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดเสริมขึ้นมานะคะว่า ใช้เวลาน้อยมากด้วยแคสบราวน์อันตรายมากเวลาเข้าทำจากเท้าเดียว โดยเฉพาะลูกสไลด์ แต่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะรับบอลแรกมาดีทำให้บราวน์เล่นลูกเร็วได้มีประสิทธิภาพ และจังหวะนี้ก็ต้องชื่นชม Pornpun ของเราด้วยนะคะ จังหวะเซตจังหวะนี้ของ Pornpun เนี่ยคือพอดีมาก บอลเร็วได้องศาดีทำให้บราวน์นั้นขึ้นสไลด์ได้แบบไม่ต้องรอเลย พอบอลแรกมาดีปุ๊บเนี่ย Pornpun ก็จัดการต่อได้ทันที แบบนี้แหละที่ทำให้เกมรุกมันไหลลื่น แล้วก็กลายเป็น side out แบบสวยๆเลย และเซตแรกนี้นะคะจากที่โมโจขึ้นนำออร์แลนโด 2 แต้มในช่วงท้ายเซตเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเซตนี้กลับถูกทางด้านออร์แลนโดปาดแซงชนะได้ค่ะด้วยสกอร์ 26-24 ขึ้นนำ1-0 เซต มาต่อกันที่เซตที่ 2 กันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเสมอกันอยู่ที่ 4 เท่า โดยจังหวะนี้เนี่ยแมดักรับบอลแรกสวยมากเพราะมันก็จ่ายโค้งมาให้อเบอร์ครอมบี้ทันทีเลยนะคะลูกนี้ครอมบี้ก็ซัดเต็มข้อเลยแคฟฟี่ก็งัดไม่ขึ้นเลยนะคะลูกนี้ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าอเบอร์ครอมบี้ขึ้นโจมตีแคฟฟี่พยายามขุดด้วยมือเดียว ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดเสริมนะคะว่าอเบอร์ครอมบี้เร็วมากกับลูกบอลจังหวะนั้น และการที่เธอเป็นผู้เล่นถนัดซ้ายแต่ขึ้นบุกจากฝั่งขวา ทำให้เธอมีทั้งระยะเอื้อมและมุมโจมตีที่ยากต่อการป้องกันมากขึ้นอีก และลูกนี้นะคะก็ต้องชื่นชมพรพรรณของเราด้วยนะ ลูกนี้เนี่ยพรพรรณจ่ายบอลให้อเบอร์ครอมบี้แบบด้วย speed ที่ค่อนข้างเร็ว แล้วพอบอลมาไวแบบนี้ทำให้บล็อกฝั่งตรงข้ามนั้น ขึ้นบล็อกได้ไม่เต็มจังหวะ action มันไม่สมบูรณ์ และบล็อกกลางของเขาเนี่ยก็หลงด้วยนะคะทำให้เข้ามาช่วยบล็อกไม่ทัน ก็เลยทำให้ลูกนี้เนี่ยอเบอร์ครอมบี้ก็ได้ตีแบบสบายๆเลย มีช่องว่างให้ตีเยอะเลยค่ะ มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยออร์แลนโดขึ้นนำเขาอยู่ 3 แต้มนะคะ 8-5 ค่ะ ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเสียกระบวนท่าพอสมควรเลยนะคะเนื่องจากว่าบอลแรกเขามาไม่ดีทำให้ต้องฟรีบอลข้ามมานะคะและแวนไวตีไปลูกนี้เขารับและบอลก็ล้นข้ามมาอีกค่ะ และพอมันก็ไหลให้แคสบราวน์ซัดเต็มข้อเลย ลูกนี้ก็ทัดบล็อกออกไปเป็นแต้มนะคะ โดยจังหวะนี้ผู้บรรยายพูดว่าแมดดักเซิร์ฟก็ดันจนเกมรับเสิร์ฟของโมโจเสียจังหวะแวนเดอร์ไวท์บีบให้ทาบรอนรับบอลล้น ซึ่งอยู่โดดเดี่ยวตรงนั้นกับบราวน์กลายเป็นดวล1-1 ซึ่งบราวน์ได้เปรียบ และเธอก็หาจังหวะเกมรุกของตัวเองเจอแล้วจริงๆ เปลี่ยนรับเป็นรุกได้อย่างยอดเยี่ยมมาก แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดเสริมนะคะว่าชมพู่โยกบอลไปมาหลอกบล็อกแล้วจ่ายให้บราวน์สไลด์ขึ้นมาเจอ1-1 เป็นจังหวะสวยๆสำหรับทำแต้ม ซึ่งจังหวะนี้ผู้บรรยายก็ชื่นชม Pornpun ของเรานะคะในการเซตโยกบอลหลอกบล็อกที่ทำได้เนียนมากๆทำให้ทางด้านบราวน์นั้นเจอบล็อกเดี่ยวๆนะคะแล้วก็ทำแต้มได้สบายเลย และเซตที่ 2 นี้นะคะ Pornpun กับอเบอร์ครอมบี้ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปพักนะคะ เนื่องจากว่า เซตนี้เนี่ยแต้มค่อนข้างห่างเยอะนะ ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปพักเนี่ยตั้งแต่ช่วงกลางเซตเลยนะคะ และสุดท้ายแล้วเซตที่ 2 นี้ก็เป็นทางด้านออร์แลนโดนะคะที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-16 ค่ะ ขึ้นนำ2-0 เซต ส่วนในเซตที่ 3 นั้นแอดก็กะว่าจะข้ามไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเซตที่ 3 เนี่ยออร์แลนโดแพ้ ซึ่งแอดเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเซตไหนที่เราแพ้เนี่ยแอดจะไม่ค่อยอยากพากย์ไม่ค่อยอยากจะแบบแปลสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่พรพรรณหลอกเล่นบอล2ค่ะ ซึ่งแบบว้าวมากนะ ผู้บรรยายเนี่ยถึงขั้นเอ่ยปากชมเลยนะคะว่าพรพรรณของเราเนี่ยเป็นเซตเตอร์ที่เจ้าเล่ห์ ก็ดูแบบน่าสนใจดีนะคะแอดก็เลยหยิบยกมาแบบสัก1ช็อตก็แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้กันค่ะ นี่เลยนะคะช็อตนี้เนี่ยบอลแรกของภูซิสคือไม่เข้าสักเท่าไหร่นะคะไม่ดีสักเท่าไหร่พรพรรณต้องถอยหลังไปเล่นเนี่ยหลายก้าวเลย แล้วพอบอลสัมผัสมือปุ๊บเนี่ยพรพรรณก็ปิดตัวเซตข้ามไปเฉยเลยค่ะ ใครจะไปคิดคะว่าพรพรรณจะเล่นลูกแบบนี้ ใช่ไหมไม่คิดจริงๆนะคือแบบมันเหนือความคาดหมายมากอะบล็อกของเขาก็ไม่ขึ้นเลยนะ และลูกนี้ก็เป็นแต้มค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าต้องจับตาดูชมพู่ให้ดี เวลาที่เธอขึ้นมาอยู่หน้าเน็ต เพราะเธอเป็นเซตเตอร์สายเจ้าเล่ห์มีลูกเล่นเยอะ เห็นช่องเมื่อไหร่ ก็พร้อมทำแต้มเองเลย เธออ่านเกมขาด มองเห็นโอกาสปุ๊บ เซตข้ามได้ตลอด ทำเอาแนวรับปั่นป่วน แล้วก็กลายเป็นแต้มแบบไม่ทันตั้งตัว เห็นไหมคะทุกคน ผู้บรรยายเนี่ยถึงขั้นตั้งฉายาให้พรพรรณเลยนะว่าเป็นเซตเตอร์สายเจ้าเล่ห์ คือต้องหลอกเก่งขนาดไหนอะถึงจะได้ฉายานี้มา เอาจริงๆนะ ถ้าหลอกไม่เนียนจริงไม่เก่งจริงเนี่ย ไม่ได้ฉายานี้แน่นอนนะคะ <laughs> ผู้บรรยายสหรัฐนี่ถึงขั้นแบบตั้งฉายาให้กันเลยทีเดียวนะคะ ว่าเป็นเซตเตอร์สายเจ้าเล่ห์จอมเจ้าเล่ห์ค่ะ เป็นยังไงล่ะ เลิศไหม เลิศเนาะ เลิศอ่ะ แต่ว่าเซตที่ 3 นี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าทีมออร์แลนโดของพรพรรณนั้นก็เพลี่ยงพล้ำไปนะด้วยสกอร์ 23-25 ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เซตที่ 4 กันเลย ซึ่งตอนนี้นะคะโมโจขึ้นนำอยู่ 2-1 และลูกนี้ค่ะบอลแรกสวยมากพรพรรณดึงบล็อกได้นะคะเหลือบล็อกเดียวๆลูกนี้นี่คือแวนไวแบบกดสบายเลยเรียกได้ว่าพรพรรณของเราพอบอลแรกเข้าเนี่ยก็เซตดึงบล็อกได้ดีมากๆเลยนะคะบล็อกหลงไป2คนนะคะเหลือบล็อกเดียวๆหวานเจี๊ยบเลยค่ะแวนเดอร์ไวแบบหวานเจี๊ยบเลย ทำให้ออร์แลนโดไล่มาเนี่ย2เท่า โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าแวนเดอร์ไวโมโจจะหาทางเบรกฟอร์มของเธอได้ยังไง ตรงนี้อาจเป็นตัวชี้เลยว่าเซตที่
แวนเดอร์ไวขึ้นมาจัดหนักทันที
4 จะออกมาในทิศทางไหน แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดเสริมนะคะว่า และตอนนี้เธอคือหนึ่งในคนที่ทำแต้มหลักของออร์แลนโดในเกมนี้ทำไปแล้ว 11 แต้ม แคสบราวน์ตามมาติดๆที่ 10 แต้มเท่ากับแมดดักเลย มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันนะคะช็อตนี้โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเป็นช็อตที่ Pornpun คือแบบหลอกบล็อกได้เนียนกริบเลย นี่เลยค่ะบอลแรกค่อนข้างที่จะห่างตะข่ายนะคะแต่ว่า Pornpun เลือกที่จะยัดให้ฟอสเตอร์ค่ะ และก็ทำให้บล็อกของเขานั้นหลงกันหมดเลยนะคะทำให้ฟอสเตอร์นั้นได้ตีแบบโล่งๆเลย กดลงไปสวยงามค่ะ ซึ่งช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าบอลถูกส่งเข้าไปตรงกลางให้ฟอสเตอร์หมายเลข 13 เสื้อสีน้ำเงินทำแต้มให้ทีมขึ้นนำ4-3 แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดเสริมนะคะว่าเซตนี้แต้มไล่กันแบบแต้มต่อแต้มเลย เรากำลังพูดถึงเปอร์เซ็นต์การ side out ที่สูง และตอนนี้เราเห็นชัดจากทั้งสองทีม มาต่อกันที่ช็อตต่อไปเนี่ยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเสมอกันอยู่ที่ 5 เท่าค่ะ ฟอสเตอร์เสิร์ฟไปลูกนี้เขารับแบบหงายท้องเลยนะ ลิเบโร่เขาหงายท้องเลย และจังหวะนี้ Pornpun ขุดได้นะฟอสเตอร์ก็เซตมาให้อเบอร์ครอมบี้ฟาดลูกนี้ เรียบร้อยค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายก็ชื่นชมฟอสเตอร์นะคะว่าเสิร์ฟแรงมาก แต่เวเนกัสยังรับได้ คูบิกก็พยายามสุดความสามารถเพื่อยื้อจังหวะต่อ แต่ต้องให้เครดิตกับอเบอร์ครอมบี้ที่ทำแต้มในจังหวะนี้ แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดเสริมนะคะว่า ภาพที่เห็นบนหน้าจอเป็นจังหวะของคูบิกก็จริง แต่คนที่ทำแต้มได้คืออเบอร์ครอมบี้ที่ตบฉีกคมมาก กดข้อมือลงใส่ลูกเต็มแรง และตอนนี้อเบอร์ครอมบี้ทำไปแล้ว 7 แต้มจากการขึ้นตี 23 ครั้ง มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันนะคะ โดยช็อตนี้เนี่ยเป็นจังหวะเสิร์ฟเอสของนาตาลีฟอสเตอร์ค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า นาตาลีฟอสเตอร์ตอนนี้เสิร์ฟเอสไปแล้ว 4 ลูก และลูกนี้คือเอสที่ 5 ของเธอ ปีที่แล้วเธอเป็นคนเสิร์ฟเอสมากที่สุดของทั้งลีก และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาทำได้ดีแบบเดิมอีกครั้ง แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดเสริมนะคะว่า แข็งแกร่งมาก และการเสิร์ฟเป็นชุดยาวๆแบบนี้แหละ คือกุญแจที่ออร์แลนโดใช้เอาชนะแกรนด์ราปิดในเกม 5 เซต พวกเขาสร้างความแตกต่างได้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะในเซตที่ 4 จะว่าไปแล้วเนี่ยฟอสเตอร์เป็นคนที่เสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรงจริงๆนะ เป็นคนที่เสิร์ฟดีมากอะแล้วที่สำคัญคือสวยด้วย หน้าสวยท่าเป๊ะ เออ ก็เรียกว่าแอดก็ยกให้เป็นเจ้าแม่เสิร์ฟเอสเลยนะคะ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยฟอสเตอร์ทำคะแนนไปทั้งหมดเนี่ย 12 คะแนนนะคะจากการตบ 4 เสิร์ฟเอสเนี่ย 5 แล้วก็บล็อกอีก 3 คะแนนค่ะ ก็เรียกว่าเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องเลย มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันเนี่ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยออร์แลนโดขึ้นนำอยู่ 18-15 ค่ะ ขึ้นนำห่าง 3 แต้ม โดยช็อตนี้เนี่ยเขามีโอกาสได้รุกก่อนนะ แต่ว่าเขาตีไม่ตายและในจังหวะสวนกลับเนี่ยพรพรรณก็จ่ายไหลหลังให้ทางด้านแคสบราวน์จัดการเรียบร้อยเลยค่ะ คิดอะไรไม่ออกบอกแคสบราวน์เลยเนี่ยตัวจบสกอร์ที่แบบเด็ดขาดมากๆเลย โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า นี่คือผู้เล่นคนเดียวที่ทุกคนโหวตตรงกัน ให้ติดทีมยอดเยี่ยมเมเจอร์ลีกวอลเลย์บอลช่วงพรีซีซั่นปี 2026 และจังหวะนี้บราวน์ก็ขึ้นสไลด์ทำแต้ม แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดขึ้นนะคะว่า เซตเตอร์แบบชมพู่ เธอชอบจ่ายบอลไหลหลัง ต้องโฟกัสรับมือให้ดี มาต่อกันที่ช็อตต่อไปกันเนี่ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยโมโจตามหลังออร์แลนโดอยู่ 1 แต้มนะคะ 21-22 ค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยแวนเดอร์รับบอลแรกสวยมากพรพรรณก็จ่ายมาให้อเบอร์คอมบี้ขึ้นตีจาก 3 เมตรลูกนี้สวยงามมากๆค่ะ เขารับแล้วบอลมันปลิ้นออกไปเลยนะคะ ด้วยความแรงของลูกนะทำให้ออร์แลนโดเนี่ยขึ้นนำ 23-21 ต้องการอีก 2 คะแนนเท่านั้นเนี่ยก็จะปิดแมตช์นี้ค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าโมโจไล่มาเหลือแต้มเดียว วิชินีเลือกเสิร์ฟกดดันใส่แวนเดอร์ไวรับบอลได้ดี แล้วจ่ายไปที่ด้านหลังอเบอร์คลอมบี้ก็ตบผ่านแนวรับของมอนเซเลสทำแต้มได้ แล้วผู้บรรยายผู้หญิงก็พูดขึ้นนะคะว่า ไม่ต้องแปลกใจถ้าเห็นทีมโมโจขึ้นบล็อก 3 คน โดยเฉพาะตอนที่อเบอร์คลอมบี้ขึ้นตบจากแดนหลัง โมโจเคยใช้บล็อก 3 คนมาแล้วตอนเจอโอมาฮา และสุดท้ายเนี่ยเซตที่ 4 ก็เป็นทางด้านออร์แลนโดเนี่ยค่ะที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-21 ค่ะ แมตช์นี้ก็เป็นออร์แลนโดของพรพรรณนะคะเอาชนะไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 26-24 25-16 23-25 และ 25-21 ค่ะ และนี่ก็เป็นแปลคำบรรยายของผู้บรรยายสหรัฐที่ได้มีการบรรยายเกมสดๆในสนามนัดที่ออร์แลนโดวาลคิรีของพรพรรณนั้น ลงสนามพบกับทางด้านซานดิเอโกโมโจนะคะซึ่งแอดก็ได้หยิบยกนำมาแปลให้ทุกท่านได้ฟังกันในคลิปนี้นะคะว่าผู้บรรยายนั้นได้มีการพูดถึงเกมแมตช์นี้ยังไง และได้มีการพูดถึงพรพรรณของเราว่ายังไงบ้างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบกันไหมคะ ถ้าชอบเนี่ยคอมเมนต์คำว่าชอบมาหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ